วันนี้สภานิติบัญญัติแห่งชาติได้นัดคู่ความมาแถลงปิดคดี กรณีพิจารณาถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไม่ระงับยับยั้งและปล่อยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวก่อนนัดลงมติถอดถอนหรือไม่ในวันพรุ่งนี้ ถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับของกระบวนการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ซึ่งวันนี้เป็นการพิจารณากรณีการถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในโครงการรับจำนำข้าวซึ่งสนช.นัดคู่ความทั้งสองฝ่ายมาแถลงปิดคดี โดยนายวิชามหาคุณตัวแทนของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เป็นผู้แถลงปิดคดีก่อนโดยย้ำว่าสนช.ทุกคนมีอำนาจเต็มในการพิจารณาถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์โดยไม่มีข้อโต้แย้งและปปช.ได้พิจารณาคดีนี้ด้วยความเป็นธรรมซึ่งจากการไต่สวนของปปช.ทุกระดับพบว่าโครงการรับจำนำข้าวมีการจัดการที่ยากจะตรวจสอบและสตง.ได้ทำหนังสือเตือนต่อการใช้งบประมาณที่ขาดทุนอย่างไม่มีที่สิ้นสุดของโครงการแต่กลับไม่มีการระงับยับยั้ง ขณะที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีแถลงปิดคดีหวังว่าสนช.จะใช้ดุลยพินิจโดยไม่จำยอมต่อบุคคลหนึ่งบุคคลใดพร้อมโต้แย้งว่ารายงานและสำนวนของปปช.รวมทั้งคำแถลงปิดคดีที่มีข้อสังเกตอันเป็นพิรุธว่ารัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ สิ้นสุดแล้วมิอาจถอดถอนได้แม้จะมีกฎหมายปปช.แต่ไม่ได้ให้อำนาจไว้และการที่ปปช.อ้างว่าใช้เวลาไต่สวนหนึ่งปีสิบเดือนก็ไม่เป็นความจริงแต่ความจริงใช้เวลาในการแจ้งข้อกล่าวหาเพียง ยี่สิบเอ็ด วันเท่านั้นพร้อมตัดพยานในส่วนที่จำเป็นซึ่งที่ผ่านมาโครงการดังกล่าวได้ทำถูกต้องตามขั้นตอนของกฎหมาย
คณะกรรมการปปช.ได้มีหนังสือแจ้งขอให้ยกเลิกดำเนินโครงการนี้ตั้งแต่ก่อนดำเนินโครงการ และเมื่อดำเนินโครงการไปแล้ว ปปช.ก็ยังเตือนอีก และในขณะเดียวกัน สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ผู้ทำการตรวจงบประมาณและการใช้จ่ายเงินของรัฐ ก็ได้มีหนังสือเตือนไปถึงสี่ฉบับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยกับการใช้งบประมาณอันขาดทุนอย่างไม่มีที่สิ้นสุดของโครงการ รับจำนำข้าวของรัฐบาล นอกจากนี้คณะอนุกรรมการปิดบัญชี ยังได้พบความผิดปกติจากการดำเนินโครงการ ก็ได้มีข้อเสนอแนะว่า โครงการนี้มีความเสี่ยงอย่างมากมาย แต่ผู้ถูกกล่าวหาและผู้เกี่ยวข้อง ก็ยังยืนกรานหัวเด็ดตีนขาด ว่าจะต้องทำต่อไป
การดำเนินคดีของดิฉันโดยลำพัง สามารถกล่าวได้ว่าเป็นวาระซ่อนเร้นอยู่ภายใต้การดำเนินคดีที่ไม่เป็นธรรมต่อดิฉัน เป็นวาระทางการเมืองที่เห็นชัดว่าเมื่อมีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญให้พ้นจากตำแหน่งในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้ว ในวันรุ่งขึ้นคือวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะเป็นการบังเอิญหรือไม่ ที่ปปช.ก็ชี้มูลคดีนี้ทันทีค่ะ และวันนี้ฝ่ายกรรมการปปช.ก็มาอ้างความบังเอิญ วันนี้นะคะ ฝ่ายกรรมการปปช.ก็มาอ้างความบังเอิญเช่นกัน ที่มาชี้มูลคดีระบายข้าวแบบ จี ทู จี เพื่อที่จะชี้นำสังคมและกดดันสภาเพื่อเห็นว่าดิฉันมีพฤติกรรมส่อไปในทางทุจริตค่ะ ท่านประธานและสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติค่ะ จะเห็นได้ว่าดิฉัน ได้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี และประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติอย่างครบถ้วน เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายและบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญทุกประการค่ะ และดิฉัน ขอปฏิเสธข้อกล่าวหาทุกข้อกล่าวหา จากคณะกรรมการปปช.และขอคัดค้าน โต้แย้งคำเปิดคำแถลงเปิดและปิดสำนวน ตลอดจนรายงานความคิดเห็นของคณะกรรมการปปช.ค่ะ
สำหรับกระบวนการหลังแถลงปิดสำนวนแล้วสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้นัดลงมติถอดถอนหรือไม่ในวันพรุ่งนี้โดยทั้งสำนวนของนายนิคมไวยรัชพานิชและนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์รวมถึงนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วย